สวัสดีครับ KTBST Smart Invest กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอมุมมองของตลาดหุ้นไทยนะครับ วันที่ 12 ถึง 16 ตุลาคม 2563 นะครับ ในเรื่องของตัว ภาพตลาดหุ้นไทยเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับ ก็เราคงจับตากันอยู่ที่ในเรื่องของ ทิศทางการเมืองหรือว่าการชุมนุมนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีผลกับทิศทางตลาดหากผ่านไปด้วยดีเนี่ยตลาดหุ้นก็อาจจะไม่ได้มีความกังวลอะไร ก็จะกลับมาซื้อขายในสภาวะปกตินะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นเองนะเนี่ยก็เท่าที่เราดูมาเนี่ยการซื้อขายก็ มีกระจัดกระจายนะครับ มีการ take profit บ้างนะครับ หลังจากที่ดัชนีนะขึ้นมาเฉียดแถวๆระดับ 1,270 จุดนะครับ แล้วก็มีหุ้นบางกลุ่มก็มี การปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ สลับขายทางกำไรบวกกับเล่นหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะตัวเข้ามาในช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หุ้นน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีหลายๆตัวนั้นเนี่ยเดินหน้าขยับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อานิสงส์ส่วนหนึ่งของสัปดาห์ที่แล้วก็มาจากในเรื่องการ เตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีการอนุมัติในครม.ของวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวภาพใหญ่ของตลาดเรามองดัชนีเนี่ยน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณสัก 1,250 ถึง 1,290 จุด นะครับ เมื่อวันศุกร์นั้นดัชนีปิดไปที่ 1,267 จุดนะครับ นั่นหมายความว่าเรามองดาวไซด์อยู่ที่ประมาณสัก 17-18 จุดนะครับ ทั้งนี้เรามองว่าปัจจัยที่มีผลอย่างที่เรียนไปข้างต้นว่าการชุมนุมของนักศึกษาในวันที่ 14 ตุลาคมนั้นเนี่ยถ้าเกิดจบลงได้โดยไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็จะทำให้ตลาดหุ้นเองเนี่ยคลายความกังวลตรงนั้น แล้วก็ตลาดหุ้นก็น่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนั้นเนี่ย หลายๆตัวหรือว่าส่วนใหญ่เรามองว่ายังเป็นตัว support หรือว่าเป็นตัวช่วยตลาดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว งบเยียวยาเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ผ่านสภา นะครับ เห็นคุณทรัมป์บอกว่าน่าจะจบประมาณสัก 1.8 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ต้องไปดูในรายละเอียดว่าจริงๆแล้วเนี่ย งบที่อนุมัติออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปสนับสนุนส่วนไหนด้วยของในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ การเปิดประเทศต่างๆเนี่ยที่ หลายๆประเทศเริ่มที่จะมีการทยอยที่จะใช้นโยบายตัวนี้กันแล้วนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ญี่ปุ่นนะครับ ออสเตรเลียกันเลยนะครับ แล้วก็ไทยก็กำลังพิจารณาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นในเชิงบวก แล้วก็กลบในเรื่องของตัว จำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแถวๆเกือบๆ37 ล้านคนแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นโควิด -19 เองถือว่าเป็นประเด็นที่ วันนี้เนี่ยตลาดรับรู้ข่าวในเชิงลบไปเยอะแล้วก็น่าจะ มีการสะท้อนมุมมองที่ดีขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับโดยเฉพาะยิ่งตัววัคซีนซึ่งก็เริ่มมีการนำมาใช้อย่างคุณทรัมป์เองก็มีการนำวัคซีนหลายๆขนาดทีเดียวไปใช้ในการรักษาในช่วงที่ติดเชื้อไปนะครับในเรื่องของไทยเองก็จะมี 2 เรื่องนะครับเรื่องของตัว คุณอาคมนะครับ ที่เข้ามานั่งในตัวรัฐมนตรีคลังแล้วเนี่ยก็เริ่มออกทยอยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถึงแม้จะยังไม่ได้นั่งอย่างเป็นทางการก็ตามแต่ว่าสังเกตดีๆว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มีผลโดยตรงต่อ หุ้นในตลาดนะครับในกลุ่มค้าปลีกในกลุ่มห้างสรรพสินค้านะครับที่จะให้ 30,000 บาทมีการลดหย่อนภาษีได้เนี่ยนะครับเราจะเริ่มใช้ประมาณสักปลายเดือนตุลาคมเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่เรียกว่า มีผลต่อตลาดหุ้นนะครับแล้วเราเชื่อว่าจะมีมาตรการเหล่านี้เนี่ยหรือว่าหลายๆตัวที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับส่วนงบของตัวกลุ่มธนาคารเองนะครับทาง KTBST เนี่ยได้ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ว่ากำไรตลาดเราจะติดลบประมาณ 40% กำไรตัวกลุ่มธนาคารที่เราทำ8ตัวเนี่ยจะติดลบ ประมาณสัก 40% จากปีก่อนแล้วก็ดีขึ้น 18% จากไตรมาสที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่าจะมีการปรับประมาณการใหม่หรือเปล่าหลังจากที่ว่าตัวตลาดเองมีการ survey มาเนี่ยผลประกอบการของตัวกลุ่มธนาคารนั้นเนี่ย ติดลบค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็คือมากขึ้นนั่นแหละมากกว่าที่เราคาดเนี่ยก็ต้องมาตามดูกันนะครับส่วนอีเวนต์สำคัญของสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตัว ส่งออกจีนนะครับรายงานในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันที่13แล้วก็ตัว อังกฤษนั้นจะถึงเส้นตาย Brexit ในวันที่15 ตุลาคมนะครับส่วนประเด็นของราคาน้ำมันซึ่งมีประเด็นหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ demand หรือว่าความต้องการใช้น้ำมันของ OPEC ที่ชะลอตัวลงนะครับจากผลโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพายุเฮอริเคนที่ทางอเมริกาเองนะเนี่ยแต่เรามองว่าหุ้นน้ำมันซึ่งเคยเป็นตัว support ตลาดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะแผ่วลงในสัปดาห์นี้ถ้าเกิด ราคาน้ำมันนั้นไม่สามารถที่จะขยับตัวขึ้นไปมากกว่านี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความกังวลในเรื่องของตัว supply ที่ยังล้นเหลืออยู่เนี่ยเป็นประเด็นที่กดดันต่อราคาน้ำมันเหมือนกันนะครับคือตอนนี้ตัวน้ำมันเองเนี่ยไม่ได้ว่ามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ demand ซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่า มีผลกับตลาดอย่างเดียวนะครับมีเรื่องของ supply เข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะครับในเชิงกลยุทธ์นะครับสัปดาห์นี้เรามองว่าจริงๆภาพใหญ่เรายังมองตลาดดีอยู่ปัจจัยภายนอกก็ยังดีอยู่โดยรวมปัจจัยภายในหลายๆตัวยังดีอยู่เรามารอเพียงแค่ตัวการชุมนุมในวันที่14ตุลาคม น่าจะเป็นตัวเดียวเลยล่ะที่เราต้องรอดูแล้วก็ ในวันอังคารหรือวันพรุ่งนี้เนี่ย เราจะมีการหยุดกันนะครับซึ่งก็เป็นปกตินะครับวันจันทร์เนี่ยก็จะซื้อขายแบบเบาบางไปก่อนเพราะว่าคนไม่ค่อยมั่นใจว่าวันอังคารจะเป็นยังไงบ้างในตลาดต่างประเทศนะครับของตลาดหุ้นไทยนี่ก็จะคือจะแผ่วไปแล้วก็เราคิดว่าตลาดหุ้นเองจะกลับมาคึกคักอีกทีนึงเนี่ยก็คือหลังจากวันที่14ไปแล้วนะครับก็คือวันพฤหัสศุกร์นั่นเองนะครับงั้นสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เรียกว่าจะมองว่าไซด์เวย์ก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดัชนีเนี่ยสามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับ 1,270 จุดได้จะถือว่าดีทีเดียวนะครับ พอร์ตหุ้นสัปดาห์นี้นะครับในพอร์ตหลักเนี่ยเรามีเงินสดอยู่ 30% พอร์ต SET50 Skynet เนี่ยเรามีเงินสดอยู่ 5% นะครับในไซส์ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ตอนนี้เราก็ซื้อหุ้นเข้ามาจะเรียกว่าเต็มพอร์ตก็ว่าได้นะครับแล้วเราก็ยังคงถือต่อถ้าเกิดเรามองมีแนวโน้มที่จะตลาดหุ้นยังดีต่อเราก็จะถือต่อไปนะครับหุ้นที่มีอยู่ในพอร์ตSET50 Skynet นั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก7ตัวนะครับก็คือ SCC นะครับลาดกรุ๊ปนะครับ BBL LH นะครับ Gulf Energy CBG แล้วก็ตัว CRC นะครับตัวที่เน้นๆในพอร์ตนี้เนี่ยเราก็จะไปเน้นตัวลาดกรุ๊ปนะครับกับตัวที่เราดูอยู่นะครับก็จะเป็นลาดกรุ๊ปกับตัว CRC นะครับซึ่งก็ได้อานิสงส์จากเรื่องของตัวหนึ่งได้อานิสงส์จากเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโรงไฟฟ้าซึ่งได้อานิสงส์จาก ในเรื่องของราคาหุ้นที่ลงมาลึกนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เรียกว่ามีความปลอดภัยผลประกอบการเองก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับส่วนพอร์ตหลักเรานะครับซึ่งเป็นหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยนะครับ ตัววันนี้เองนะเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับโดยเรานำ Synnex กับ JWD ออกนะครับ แล้วก็เราเติมตัว Tisco กับ TBO เข้ามานะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับ ALTBH นะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ JMart แล้วก็ตัว Big Grim เนี่ยเรายังคงไว้นะครับสำหรับตัวเน้นๆของ วันนี้เองหรือว่าสัปดาห์นี้นอกจากเป็น Tisco แล้วก็ TBO ที่เราเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยให้จับตาดู JMart แล้วก็ B.Grimm ด้วยนะครับอย่าง JMart เนี่ยตอนนี้ก็ ในกลุ่มที่เป็นพวกรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่กับเรื่องของ iPhone 12 เนี่ยก็ทำให้หุ้นในที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์นั้นดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนในฝั่งขวามือก็จะเป็นหุ้นที่เรียกว่าเอาไว้เล่นในเรื่อง trading นะครับก็เราจะมีหุ้นหลายหลายตัวให้เลือกกันเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ราคาลงมาลึกนะครับในตัวคอลัมน์กลางแล้วก็หุ้นที่ราคาขึ้นไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในรูปทรงยังถือว่าดีอยู่นะครับก็เป็นหุ้นนอก policy เอาไว้เลือกกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับตัวบีกริมนะครับ ก็เป้ากลยุทธ์สัปดาห์นี้เรามองไปที่47 บาทนะครับ เราขออนุญาตข้ามมาในเรื่องของตัว flow กันแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น emerging market นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นว่าเส้นไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน หรือแม้กระทั่งตัวตลาดหุ้นนั้นดีทั้งคู่เลย นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของความเชื่อว่า ตัว งบเยียวยาของสหรัฐจะผ่านแล้วก็สถานการณ์หลายๆตัวเนี่ยเริ่มคลี่คลายที่เป็นลบอยู่นะครับ เริ่มคลี่คลายแล้วก็ตัวดอลลาร์เนี่ยก็เริ่มอ่อนค่าลงมาก็ส่งผลทำให้ตัวค่าเงินสกุลเอเชียเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็เช้านี้เองเนี่ยตัวหยวนเองหรือว่าตัว PBOC นะครับธนาคารกลาง ของจีนเองเนี่ยก็มีการประกาศในเรื่องของการที่จะให้มีการลดการกันเงินสำรองที่ตัวธนาคารพาณิชย์เนี่ยใช้ทำการสำรองไว้สำหรับตัวธุรกรรม forward เนี่ยซึ่งปกติเนี่ยให้กันไว้ 20% แต่ตอนนี้ให้ปรับลดเหลือ 0% ไปเลย คือไม่ต้องกันเพราะว่าเพื่อลดการแข็งค่าของเงินหยวน ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเงินสำรองไว้เพื่อกระทำการใดๆก็ตามเนี่ยมันจะหมายความว่ามันจะ ไปดึง demand หรือว่ามันไปเพิ่ม demand ให้กับเงินหยวน แล้วก็ทำให้ค่าเงินนั้นเนี่ยแข็งค่าขึ้น แต่ถ้าเกิดทางการจีนออกมาบอกว่าไม่ต้องการแล้วเนี่ยความต้องการถือเงินหยวนของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยก็จะน้อยลง อันนี้ก็จะส่งผลทำให้ตัวค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงด้วยนะครับ ล่าสุดนี้ก็อยู่แถวๆประมาณสัก 6.9 6.6 กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ถามว่ามีผลอะไรกับตัวตลาดไหมไม่ได้มีผลอะไร แต่อาจจะมีผลทำให้ตัวเงินเอเชียสกุลอื่นๆที่อิงกับเงินหยวนนั้นเนี่ยขยับตัวขึ้นได้นะครับ ส่วนโฟในตลาดหุ้นไทยเองนั้นเนี่ยฝรั่งหรือว่านักลงทุนต่างประเทศเองยังขายหุ้นต่อเนื่อง หุ้นที่มีการ ขายมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับเดือนตุลาคม คือ month to date กับสัปดาห์ที่ผ่านมาคือตัวแบงก์กรุงเทพนะครับ ส่วนหุ้นที่มีการซื้อมากที่สุดในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยก็คือตัว VGI นะครับ จะมีการซื้อเยอะทีเดียวนะครับ ถึงข้อมูลของตัวสัปดาห์ที่แล้วนะซื้อไปถึง 8,600 ล้านบาททีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นตารางของ Dividend ที่มีการประกาศไปแล้วจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวตารางของหุ้นที่มี Dividend Yield สูง ซึ่งช่วงนี้เนี่ยหุ้นที่มีการเตรียมจะจ่ายเงินปันผลในงวดของปีเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มได้รับความสนใจกันแล้วนะครับ อย่างสัปดาห์นี้เนี่ยเราเอาทิสโก้เข้ามาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเงินปันผลเนี่ยในตลาดคาดว่าจะจ่ายประมาณ 5 บาท นะครับ ประมาณ 5 บาท ซึ่งคิดเป็นยิวประมาณสัก 8% นะครับ 8% ซึ่ง 5 บาทเนี่ยก็ต่ำกว่าที่เขาจ่ายปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วจ่ายถึง 7 บาทกว่าๆเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตารางเอาไว้ไปดูกันได้นะครับว่าหุ้นตัวไหนมีการจ่ายเงินปันผลประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะให้ดีนะครับ ให้ discount ลงจากเงินปันผลตรงนี้ไปอีกประมาณสัก 20% นะครับ ก็เพราะว่าตัวผลประกอบการของปีนี้เนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะครับ สำหรับท้ายสุดของเรานะครับในเรื่องของตัวราคาทองคำเองนั้นเนี่ยตอนนี้ก็วิ่งในกรอบนะครับก็เรียกว่ามีการพักตัวลงมานะครับแล้ว ก็มีการดีดตัวกลับหลังจากลงไปแตะแต่ประมาณสัก 1,800 กลางๆนะครับล่าสุดไม่ปิดที่ 1,929 เหรียญนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถ้าเกิดราคาทองคำผ่าน 1,937 ได้จะถือว่าเป็นการพักฐานจบลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดวิ่งอยู่ในกรอบก็จะเป็น 1,900 ถึง 1,970 เหรียญนะครับอันนี้คือเป็นกรอบในการที่เราคาดการณ์ไว้ของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ตัวแปรที่มีผลต่อราคาทองคำก็จะเป็นในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะครับถ้าอ่อนจะดี นะครับแล้วก็ในเรื่องงบเยียวยาของสหรัฐนะครับถ้าเกิดผ่านแล้วไปกดค่าดอลลาร์ลงมานั้นเนี่ยก็ถือว่าจะดีอยู่กับราคาทองคำเช่นกันนะครับส่วน ตัวกองทุน ETF ทั่วโลกนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาถือทองคำเพิ่มขึ้นนะครับจาก 3,451 ตัน ไปเป็น 3,415 ตันถือว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่แต่ว่า SPDR นั้นเนี่ย ถือทองคำลดลงนะครับจาก 1,275 ตันไปเป็น 1,271 ตันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ทิศทางราคาทองคำนะครับ ที่กล่าวไปทั้งหมดนั้นก็จะเป็นภาพตลาดหุ้นแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วมาพบกับ KTBST Smart Invest กันใหม่นะครับขอบคุณครับ